สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันแล้วนะคะทุกคน เราเดินทางมาถึงสิ้นปีนะคะด้วยกันแล้วเนาะ ใครที่ติดตามเพจหมอดู Lilly พอตเตอร์นะคะ เว้นวรรคเนาะ ไพ่ยิปซีนะคะ ขอบคุณมากทุกคนค่ะที่เข้ามาติดตามกัน แล้วก็เข้ามาดูเข้ามาได้เห็นปาฏิหาริย์นะคะ จากเวลา Lilly ไหว้องค์พ่อพระพระพิฆเนศนะคะ ทุกๆครั้งเลย ลี่ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาเจอทุกคนเนาะ แล้วก็ทุกคนได้เห็นสิ่งดีๆที่ลี่ได้จากองค์พ่อนะคะ หลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสติปัญญา ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะ ในการทำเพจหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือในการดูดวงด้วยนะ คือทุกๆอย่างนี้ลี่ต้องบอกเลยว่าลี่ได้ได้ได้จากองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็องค์เทพหลายๆองค์ แล้วก็บวกไปถึงครูบาอาจารย์ที่เป็น อ่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ของลี่ทุกๆคนเลยนะคะ ทุกๆท่านด้วย ก็เดินทางมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ แล้วก็เราจะข้ามก้าวผ่านไปปีหน้าอย่างสวยงามด้วยกันนะคะ ทุกคนนะ วันนี้ก็มาขออวยพรให้ทุกคนเนี่ย มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดที่ดีที่ชอบนะคะ ก็ขอให้สมความปรารถนา เป็นเศรษฐีเงินสดในเร็ววันนี้นะทุกคน วันนี้ลี่ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะ ก็ท่องสวดนะคะ ถวายองค์พ่อก็ได้นะ โอมศรีคเนสายะนามหาห้ารอบเนาะนะคะ ก็ได้พรไปด้วยกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้องค์พ่อนะคะ แล้วก็องค์มหาเทพนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เลิกวันที่หนึ่งมกรานะคะ เวลา สิบโมงครึ่งจนถึงเที่ยงครึ่งนั่นเองนะคะ ใครที่ติดตามแฟนเพจ Lilly เนี่ยก็จะรู้ว่าวิธีการไหว้ว่ายังไง ลูกดวงที่เข้ามาดูดวงกับลี่ก็จะรู้ว่าวิธีการไหว้ว่ายังไงนะคะนะ ก็ฝากกันไว้ด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ แล้วก็ปาร์ตี้อะไรก็ขอให้ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ อากาศหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ แต่ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในทุกๆวัน ทุกๆนาที วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ